นุ่น สุทธิภาเปิดใจครั้งแรกน้ำตาคลอเผยสถานะนิกกี้ ณฉัตรทำคลิปสนิทสนมกันจนเกินงาม ได้มีโอกาสเปิดใจออกมาเคลียร์เป็นครั้งแรกสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีอย่างนุ่น สุทธิภาหลังจากที่เจอพายุดราม่าจากชาวเน็ตถาโถมเข้าใส่เพราะโดนโยงว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความรัก3 ปีระหว่างนิกกี้ ณฉัตรและก้อยอัชราพรต้องมาถึงทางตัน
ก็รู้สึกว่า ตอนนี้มันเหมือนแบบว่ามันจบแล้วหรือเปล่า <laughs> ก็คือเราแบบ move on อยากไปทำงานต่อเนี่ยค่ะ ก็ไม่ คือใครจะคิดอะไรกับเราเนี่ยเราแบบไม่สามารถที่จะ ไป control ความคิดของเขาได้ คือมันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็เป็นความคิดเห็นของเขาเนี่ยค่ะ คือเราไม่สามารถตามใจคน100 คนได้ ตอนแรกหนูงงนะ หนูงงว่าอุ้ย มันเกิดอะไรขึ้นแบบอยู่ๆก็แบบว่าอุ้ยมีคนมาเม้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่รู้ข่าวที่มีคนโทรมาอะไรเงี้ยว่าแบบอุ้ยมีคนแบบปั่นทวิตเตอร์อยู่นะอย่าตกใจนะอะไรเงี้ย เราก็ยังแบบเออหรอเราก็ไม่สนใจแล้วนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ เราก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่เราก็งง ค่ะเราคิดว่าตอนแรกอะตอนแรกหนูก็คือเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าอื่นอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบข่าวอื่นเงี้ยค่ะ หนูก็นึกว่าแบบเอ้ยมันคงเป็น วัฏจักรหรือเปล่า คงเป็นแบบเอ้ยเรื่องปกติที่แบบ
ก็ผ่านไป
ใช่คงแบบเอ้ยคนเขาแบบโยงมาแล้วก็แบบ เป็นวัฏจักรอะไรเงี้ยแบบแบบให้แบบบทนางร้าย <laughs> เราก็งงๆอยู่แล้วก็คิดเราก็ยังไม่คิดอะไรจนแบบ ที่บ้านเราโทรมาอาม่าโทรมาแล้วแบบว่าจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเราแบบออกมาพูดหน่อยละกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือที่บ้านโทรมา แบบอาม่าโทรมาเรารู้สึกว่าเราแคร์คนที่เราแคร์แล้วก็แบบเราแคร์คนที่เรารัก เรารู้สึกว่า มัน เราไม่อยากให้เขาเป็นห่วง หนูก็รู้สึกว่าคนที่เขาด่าเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเขา เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วก็คือ เราตัวเราเป็นยังไงเรารู้ แล้วก็ยิ่งหนูออกมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ คือเจอคนในวงการด้วยคนที่แบบทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจเขาก็รู้ว่าแบบว่าเบื้องหลังเนี่ยคือมันไม่ได้มีกัน2 ต่อ 2ค่ะมันแบบทีมงานแบบ5 6 7 8 9 10แบบเยอะไปหมด แล้วก็มีการแบบผ่านทีมผ่านอะไรผ่านแบบหลายสิ่ง ส่วนของคอนเทนต์เนี่ยก็คือปกติแล้วอ่ะคือนุ่นกับพี่นิกกี้ด้วยความที่สนิทกันมานานมากแบบตั้งแต่อยู่แบบ GMMTV อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้จัดการเดียวกันอยู่กันแบบ น่าจะ 7-8 ปีได้ที่รู้จักกันมาเขาก็จะเห็นเราตั้งแต่แบบที่แบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็นวัยแบบวัยใสอะไรเงี้ยค่ะจนแบบว่าเขาชวนเราไปออก YouTube วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ที่แบบให้โอกาสค่ะเขาก็แบบเหมือนแบบเอ้ยลองแบบเล่นแนวนี้ดูบ้างสิอะไรเงี้ยแบบลองแบบเปลี่ยนลุคดูบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าคือหนูก็รู้ว่าช่องพี่นิกกี้แบบเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงเราก็แบบช่วยผลักดันพี่เรา
เออ
เพราะว่าพี่เราเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าคอยแบบ นุ่นไปรายการนี้ไหมไปงานนี้ไหมก็คือแบบว่าคือช่วยผลักดันกัน
เออ
คือเป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยแล้วหนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอดเราก็จะเรียกว่าลูกพี่พี่ลูกพี่จะเอายังไงลูกพี่บอกมาเดี๋ยวหนูโอเคหนูได้หมดหนูช่วยเราก็แบบก่อนเวลาเล่นอ่ะเราก็จะแบบเอ้ย ขออนุญาตนะคะก็คือแบบว่ามึงขอมายัง <laughs> เราก็จะแบบมึงขอมายังลูกพี่มึงเล่นได้นะ <laughs> อย่างเงี้ย
หมายถึงว่าขอก้อยมาแล้วหรือยัง
ใช่
แล้วเขาตอบมาว่า
เขาบอกว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเหมือนแบบเขาทำ YouTube เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าถามว่าความรู้สึกตอนนี้หนูรู้สึกว่ามัน เป็นเรื่องที่ มันทำไปแล้วแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้ แล้วมันก็ ออกไปแล้วอะค่ะก็หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูไม่รับฟังเลยหนูก็มีคนที่เข้ามาแนะนำแล้วก็แบบเหมือนคนที่หวังดีแฟนคลับที่หวังดีอย่างเงี้ยค่ะก็คอยแนะนำว่าแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็รับฟัง
ส่วนตัวนุ่นได้มีโอกาสแบบคุยกับก้อยไหมหลังจากที่มันเกิดเป็นดราม่าหรือกระแสอะไรเงี้ย
ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่เราไม่ได้สนิทรู้จักกันส่วนตัว
อ๋อไม่ได้สนิทค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> มันมีอะไรไม่ได้เลยค่ะถ้าคือแบบว่าใครที่แบบคอยติดตามตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยต้องแบบดูก็คือจะรู้ว่าแบบไม่มีอะไรแล้วก็คลิปที่นุ่นแบบถ่ายแกล้งไก่พี่นิกกี้ก็คือพี่คนที่พี่นิกกี้อ่ะคุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนคุยหนู คือไปตามไปดูที่ตะกองตลอดก็คือมันไม่มีอะไรเลย
เออ เออ คือหนู
คือมัน เรียกว่ามันยังไงอ่ะ เรา control คนอื่นไม่ได้เราไม่สามารถ control ความคิดใครได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เข้าใจว่าแบบทุกคนนะมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกคนเป็นมนุษย์มีอารมณ์รักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติคือเราพอเรามองกลับมาแล้วเรามีสติในการมองกลับไปก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็เป็นอารมณ์ของมนุษย์หนูเข้าใจว่าเขาแบบกำลังรออยู่แล้วหนูก็เชียร์เขาตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดว่า
เออ เออ ให้เขาไปง้อ
เพราะเรารู้ว่าพี่เรารักคนนี้จริง
เออ
เรารู้ตลอดมี
ยังไงบ้าง
ค่ะว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่า ขอโทษนะน้องน้องโดนทัวร์ลงเลยอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรพี่เพราะว่าเราไม่ได้แบบ ผลงานที่เราทำออกไปเราไม่ได้แบบคิดร้ายกับใครหรือเราไม่ได้แบบมีเจตนาว่าเราแบบ จะไปทิ่มแทงใคร
อืม
เราเจตนาคือเราอยากให้คนดูมีความสุขอยากให้ FC ที่ดูมีความสุขแล้วก็อยากให้ได้ทุกคนมีรอยยิ้มเราไม่ได้แบบออกไปแบบให้ทุกคนแบบไปทำร้ายใครอย่างเงี้ยค่ะคอนเทนต์ที่ออกไป จริงๆอะหนูเป็นแต่กับช่องพี่นิกกี้นะเพราะว่าแบบว่าหนูไม่ได้คือตัวตนหนูปกติอะหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตจริง <laughs> ในชีวิตจริงหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
จริงๆเรามี
คือเขาเคยบอกเราแล้วว่าไม่ใช่เราไงเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเลย
มา story
มันเป็นสิทธิ์ของเขาหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็มัน ก็อย่างที่บอกว่าเรา control ความคิดเห็นใครไม่ได้เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาด
เครียดหนูไปวัดอะหนูสวดมนต์ปกติแบบหนูสวดนโมเลยไป9จบเลยจาก3จบหนูรู้ตัวอีกทีจบที่9แล้ว ไม่รู้จะฝากอะไรอ่ะเขาก็รู้สึกว่า หนูแบบไม่สามารถ control ความคิดของแบบแต่ละคนได้ก็ แต่ว่า ในชีวิตจริงอ่ะเราแบบเราเป็นยังไงเรารู้คนที่ทำงานรู้แล้วคนรอบข้างรู้อย่างเงี้ยค่ะก็แค่นี้หนูก็แบบโอเคแล้ว คนคุยคน
แล้วก็มีคนคุยของเขา
แล้วคนคุยเขาถามไหมกับเรื่องราวที่มันหนักหน่วง2-3
คุย
ปีที่ผ่านมา
เขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่ต้นไปถ่ายงานอะไรเงี้ย
จะเอาออก
เขาไม่หึงเขาเข้าใจว่าเป็นงานเป็นทุกอย่าง
แล้วเขารู้จักกับพี่นิกกี้ไหมอ่ะ
อ่ะ
อะไรนะคะ
เขารู้จักกับพี่นิกกี้ไหมอ่ะ
มีเคยเจอกันค่ะเคยเจอกันที่กองที่ไปถ่าย
ไม่เคยเจอ
อย่างที่แบบครอบครัวมาถามเราว่าแบบเรื่องราวเป็นยังไงอย่างเงี้ยครอบครัวมีแบบบอกให้เราแบบทำ
ครอบครัวคือส่วนใหญ่เขาก็จะให้กำลังใจแล้วก็ไม่แบบมาถามแบบจี้เราเพราะว่าเขารู้ว่าเราเหมือนแบบมีปม
ว่า
ในเรื่องแบบเราเคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบความรู้สึกตอนที่แบบคนแบบถาโถมเราอะมันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโดนลุมแล้วก็แบบ เหมือนความรู้สึกนั้นอะมันย้อนกลับมา
อ๋อในตอนนั้นที่ทำให้เรารู้สึก
ใช่ ใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเดิมแบบนี้อีกแล้วเหรอที่เราต้องเจอแบบนี้อีกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะน้องพี่มีคำถามค่ะ
อันนุ่นกับภาพที่เราโพสต์ล่าสุด
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เราลงไปเนาะภาพให้อาหารน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะนุ่นขา แฟนๆก็แบบจับตามองแบบภาพนั้นเป็นพิเศษ อยากจะ มันดูพอดีพอดีพอดี
จริงๆอะวันนั้นน่ะคุยกับทีมที่แบบปกติจะมีแก๊งทำบุญกันอยู่แล้วคือเราอะไปหล่อพระแต่ก่อนไปหล่อพระเราจะไปให้อาหารหมาก่อนที่เกาะสุนัขค่ะที่นครปฐมค่ะแล้วก็แวะให้วัดแถวนั้นซึ่งมันแบบมันแพนมันหมดอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างมันก็รันมาแบบเรียกว่าอะไรอะจังหวะนรก <laughs> แต่ว่าเราก็เราคือเป็นเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยมีเรื่องแล้วเราไปทำบุญนะคือเราเป็นคนทำบุญมาตั้งแต่ไหนอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
เออจังหวะนั้น แต่เห็นคอมเมนต์ต่างๆที่คนเราโยงกันใช่ปะ
ก็เห็นบ้างค่ะมี
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับเรื่องราวทั้งหมด
ไม่ค่ะไม่ได้เกี่ยวค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
บ้านคอยแบบเก็บข้อมูล
มีทีมหลังบ้านเก็บข้อมูลค่ะแต่ว่าใจเราอะเราก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นคนใจดีแล้วเราแบบไม่เคยโกรธใครแล้วก็ไม่เคยอคติกับใครอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเรายกโทษให้ไม่ต้องมาขอโทษเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจากนี้ไปจะไปออกรายการอีกไหม
ค่ะออกรายการใครคะ
ออกรายการพี่นิกกี้ไหม พี่นิกกี้ EP พิเศษ นั่งรถวนกรุงเทพ
หนูจะไปออกไปด่ามันหน่อยอะไรอย่างงี้
เพราะว่าอโหสิเนาะ
โอ้โหสี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
งานนี้ทางด้านนุ่นสุทธิภาเนี่ยได้ออกมายืนยันสถานะกับนิกกี้ณฉัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าไม่มีอะไรเลยค่ะไม่ได้เป็นอะไรกันด้วยนะคะ งานนี้ก็จบดราม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะถ้ามีอะไรอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ